รอคอยจบแล้วสำหรับผมเรียนจริงหกปีแล้วก็มีปีหนึ่งที่
แล้วเนาะ <chuckles> วันนี้ที่รอคอย
drop ไปถ่ายละครอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยวันนี้มันมาถึงแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณแฟนคลับด้วยขอบคุณอ่าทุกคนเลยที่คอยสนับสนุนขอบคุณพี่นักข่าวที่มาวันนี้ด้วยขอบคุณครับ
อือฮึ คณะที่เราจบค่ะ มันภาคภูมิใจนะ
ครับ
มันเรียนยากด้วย
ครับ
คณะ
ใช่ครับก็ใช่ครับเรียนยากมากเลยครับสำหรับเจ็ดปีที่ผ่านมาฮะ
<laughs> เออ
ครับแต่วันนี้พระมาถึงแล้วครับผมก็จบไปได้ด้วยดีลุล่วงไปได้ด้วยดีฮะ
อะฮะ อะ เราจบคณะเอก
เอ่อจบคณะสัตวแพทย์นะครับผม
อืม เป็นไงคะ กับความยากลำบากที่ผ่านมาทั้งหมด เล่าโมเมนต์ตรงนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหม?
ก็คือขับรถมาเรียนแล้วก็ขับรถกลับเออไม่ใช่นะขับรถมาเรียนขับรถกลับแล้วแต่ว่ามันก็มีแบบแบบเวลาเหนื่อยๆเพราะว่าผมมาเรียนตั้งแต่หกโมงฮะเอ้ยตื่นหกโมงใช่ไหมเสร็จปุ๊บห้าโมงแล้วก็วิ่งไปทำงานต่อที่ตึกกว่าจะเสร็จก็สามสี่ทุ่มเนี่ยมันก็มีช่วงอะไรที่เรารู้สึกว่ามันท้อมันเหนื่อยแหละมันก็น้ำตาคลอคอฟังเพลงในรถร้องไห้ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ทุกอย่างผมว่าสุดท้ายแล้วผมทำเต็มที่แล้วแล้ววันนี้มันก็มาถึงแล้วฮะ
อืม ไม่ต้อง เออ อืม อือฮึ อืม อือๆ อืม นี่ความเต็มที่ก็เลยทำให้เราได้เกียรตินิยมด้วย เอออวดสักหนึ่งแล้ว
โอ้ย
เร็ว
ก็พูดมันก็ดูอวดเด้เออแต่ว่าไม่แต่ว่าเอาขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ช่วยผมเรียนแล้วกันผลักดันให้ผมจบมาได้เกียรตินิยมก็นั่นแหละแต่จริงๆแล้วคนที่อยากขอบคุณมากๆเลยก็คือพ่อกับแม่วันนี้ก็มาด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ที่เลี้ยงผมมาอย่างดีแล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยอะไรที่แบบว่าอย่างเราก็แบบสู้ไปกับมันอะไรเงี้ย
เออ <chuckles> เออ อืม อืม สิ่งอะไรที่มันทำให้เราแบบฮึดสู้ขึ้นมา ว่าแน่นอนเนาะ ทั้งเรียนเอง ทำงานเอง เวลามันน้อยนิด
โอ้ย <laughs> อะไรคือสู้เหรอ
เออ
เออแบบเอาจริงๆไหมเคยเคยโทรคุยกับพ่อแม่อะไรเงี้ยคือเขาก็แบบว่าตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วคือพ่อแม่ผมอะก็จะแบบอยากให้เขาผมรู้นะว่าแบบเขาคงอยากให้เราเรียนจบแหละแต่ว่าช่วงที่เราบอกว่าแบบเออเรามาทำงานนะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะ
อืม
drop เงี้ยเขาก็บอกว่าแต่เขาไม่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาเรียนอย่างเงี้ยนั่นแหละพอพอย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือเขาเหมือนเห็นคุณค่าแล้วเห็นว่าเราอะตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็สุดท้ายแล้วพอนึกถึงคำพูดของเขาเราก็เลยแบบอ่ะเราอยากกลับมาเรียนครั้งสุดท้ายแล้วแบบให้แบบมันผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย
อืม เห็นว่าตอนนั้นเอง ตอนที่เราเรียนเราก็ต้องแบบ เฮ้ย ต้องเลือกที่ว่า เออ มีงานก็สำคัญ
อ่าฮะ
เออ อุ๊ย
มันต้องเลือกกันเนาะชีวิตคนเรานะ
<laughs> เออ
ความจนมันน่ากลัวนะครับ
<laughs> ชอบความ
<laughs> เพราะว่าความจนมันน่ากลัวก็ทำไม่หรอกมันก็เรามีอาชีพที่เราต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นงาน
เออ อืม
อ่างานแสดงเองงานดาราอะไรของเราอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบก็คือการเรียนการศึกษาที่พ่อแม่เขาอุตส่าห์ปลุกปั้นตั้งใจให้มากับมือ
อืม อืม อือฮึ
มืออุมปากแล้วนะพี่สาวไม่ใช่เออครับ
<chuckles> อือฮึ ๆพอได้วันนี้มา
ครับ
มีแบบคุณพ่อคุณแม่มาแสดงความยินดีด้วย มีโมเมนต์ประทับใจกันหรือยังเอ่ย?
<laughs> โมเมนต์ประทับใจเหรอ
<chuckles>
อย่าเอ้ยอย่าพูดดิ
พูดสิ พูดได้
ไม่ไม่เอาไม่พูดไม่พูดไม่หมายความว่าไม่แบบว่ายังไม่มีไงแบบว่าแต่ว่าอากาศมันบิ้วเกินอะเนาะ
พูดเร็วมีอะไรอยากบอกปะป๊าหม่าม้าบ้าง เออ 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 <chuckles>
อากาศมันบิ้วมันแบบดีใจเกินนะก็เลยแบบเออร้องไห้ไม่ออกเลย
อืม อืม
ใช่ฮะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ ที่แบบเขาก็เป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันของเรา
ก็ ก็จริงๆผมบอกแล้วเหรอว่าผมแบบขอบคุณพ่อแม่มากแล้วรักเขามากๆที่แบบเขาเอ่อเขาเลี้ยงเรามาอย่างดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วก็ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยได้ขาดอะไรอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รวยมากแต่สุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาในชีวิตผมผมไม่ได้เคยมีอะไรที่ลำบากใจเกินเกินไปในการดำรงชีวิตแล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้เกิดมาแบบ
อือฮึ มีทริกอะไรบอกน้อง ๆ บ้างไหมคะ สำหรับหลาย ๆ คนที่แบบ เอ่อต้องทั้งเรียนไปด้วย
เรียนครับเรียน
ทำงานไปด้วย
ก็นั่นแหละครับความจนมันน่ากลัวนะฮะ
<laughs> ต้องมีคำนี้ไว้อยู่ในใจใช่ไหม?
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่อยู่ในใจไม่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือหน้าที่ของเราที่เราไม่รู้สิถ้าเกิดเราเรียนเรียนอยู่ด้วยนะแล้วเราทำงานไปด้วยสิ่งหนึ่งที่เราต้องรับผิดชอบคือเราเป็นนักศึกษาเราเป็นนักเรียนอยู่เราก็ต้องเรียนให้มันอ่านั่นแหละแต่ว่ามันก็
เออ อืมๆ อืม อืม อือฮึ อือฮึ
depend on คนไงบางคนก็รู้สึกว่าแต่สุดท้ายถ้าเกิดเราอยากจะเรียนไปด้วยเราอยากทำงานไปด้วยผมว่าเราต้อง
อืม
balance ให้ดีแหละแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ก็สุดท้ายแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วกัน
อือฮึ อืม มีวาง แพลน จะเรียนต่อไหมคะ?
อ่า
วาง แพลนไว้
แอบ
วางไว้ก่อน
แอบแอบคิดเล็กๆในใจ
อา
แล้วก็ไม่ได้ทิ้งอะไรไปแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะอยากทำงานในเรื่องของสัตวแพทย์ต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะทำงานในวงการต่อไปด้วยอาจจะควบคู่กันแล้วก็จริงๆอ่ะแอบคิดเหมือนกันว่าอยากจะเรียนต่อพอเอาเวลาที่แบบว่าในเวลาที่เราสะดวกที่จะเรียนละกันตอนนี้เราอาจจะทำงานไปด้วยอะไร
อืม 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 อือฮึ อืม ๆ อยากต่ออะไร?
อยากต่อนะจริงอยากต่อหมอคนแอบไปศึกษาไว้ว่ามันจะมีของหลักสูตรของของจุฬาที่เป็นสี่ปีที่เป็นหมอหมอคนอะไรอย่างเงี้ย
อา อะฮะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวให้ซ้อม ซ้อมตรวจ
สองตรวจเลย
<laughs> เอา เอาสมมุติว่า
แต่ถ้าตรวจวันนี้มันจะจะไม่ใช่หมอคนนะสิวันนี้จะได้อย่างอื่นนะสิฮะ
<laughs> เออ ๆ ๆมีรางวัลอะไรให้ตัวเองบ้างไหมคะ
ครับ รางวัลเหรอ
รางวัลเออ
เอาจริงไหมยังคิดไม่ออกแต่คิดว่าต้องมีแน่ๆแหละ
อืม อืม เออ เออ อยากได้อะไร อยากได้อะไร?
อู้แต่เอาจริงตอนนี้แบบไม่ไม่อยากได้อะไรเลยเลย
อืม
อาจจะรถมั้งหรือบ้าน
อืมโอเค
เอาจะเยอะมันเยอะไปนะ
อืม ใหญ่นะ
ยัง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 ไม่มีครับผมอืม
เออๆ อา แล้ว แล้วคนสนิทอะคะ คนสนิท
คนสนิท
คนสนิทเขามาแสดงความยินดีกับเราหรือยังจ๊ะ?
เดี๋ยวอ่าวันนี้เขาติดธุระเขาไปต่างจังหวัดก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขามาอะไรอย่างเงี้ย
อา หรือว่าเขาเซอร์ไพรส์เธอหรือเปล่า แกล้งบอกว่าไปต่างจังหวัดหรือเปล่า? ชัวร์
ไม่ไม่เขาติดธุระจริงเขาติดธุระจริงเขาติด
<laughs> เออ
เฮ้ยทุกคนใจเย็นดิโอเคโอเคแต่เขาเขาไปต่างจังหวัดจริงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเขามาครับแล้วก็คุยกันว่าแต่เขาอะบอกว่ามีของขวัญให้แล้วไง
<laughs> เออ อา
ใช่
คิดว่าจะถูกใจเราไหม?
อ๋อแน่นอน
<laughs> เราระบุไปแล้ว
<laughs> เอ้ยดูออกเลยเหรอ
ดูออก ดูออก
ดูออกเลยเหรอ
เออ
เออใช่ใช่ใช่ก็ก็มีอยู่แล้วครับผม
อืม นอก นอกจากนี้แบบอยากเปิดคลินิกไหม เออ อย่าง อย่างหลาย ๆ คนจบไปปุ๊บก็ไปเปิดคลินิกเล็ก
อ่า
ๆ ค่อย ๆ แบบขยายเรื่อย
ก็คิดอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะแบบอยากอยากลองไปลองฝึกอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมอจริงๆก่อนอยากรู้ระบบอยากรู้ว่าแบบเออเราต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็อาจจะหุ้นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ใช่แต่ไม่ทิ้งแน่นอนนะครับผมไม่ทิ้งแน่นอนไม่ทิ้งแน่นอน
ๆ อา <laughs> คุณหมอดุไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณหมอดุไหมคะ?
ไม่ค่อยดุเลยอ่ะ ไม่ดุไม่ดุเคยแต่เคยเคยเคยแบบฝึกงานแล้วเราเราไม่ใช่คนดุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ดุเนาะ อาๆเออ อันนี้ถามจาก
ไม่ tie-in ตัวเอง <laughs>
อ๋อ เหรอ <laughs> เออ ๆ พาร์ต เรียนก็สำเร็จแล้ว แล้วพาร์ต
ฮะ
งานล่ะคะ ซีรีส์แฟน ๆ ก็ โอ๊ย
อุ้ยก็
รออยู่
ใกล้ถ่ายใกล้จะเสร็จแล้วนะ Ossan's Love ครับผมก็ตอนนี้ก็เกินครึ่งแล้วนะครับแล้วก็
อืม
รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวพวกเรานะครับอาจจะคิดว่าผมตลกแล้วแต่ว่าผมตลกได้มากกว่านี้อีกนะ
มา มา เวย์ ตลกเหรอ?
จริงจะขายหล่อแหละ
เออ
แต่คนชอบคิดว่าผมตลกไง
อ๋อ <chuckles>
เออแต่ผมไม่ตลกนะ
เออ จริง ๆ เราขาย
หล่อ
หล่อ <chuckles> เห็นร่วมงานกับพี่ชาคริตด้วยใช่ไหม
ใช
เป็น่ไง
คือเข้าใจแล้วทำไมเขาเป็นรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงแล้วเขาเล่นเก่งมากทุกคนแบบ
ๆเออ อืม
แล้วเขาเล่นได้เหมือนเดิมตลอดเวลามีความเสถียรแบบเก่งแบบเก่งแล้วบางทีอ่ะเราได้รับข้อคิดดีๆจากเขาแบบว่าเขาก็จะแบบเอ้ยลองเล่นอย่างนี้ลองเล่นอย่างนี้คือเขาช่วยบอกบางทีเราไม่เข้าใจจังหวะมันจะมีจังหวะของ
อืม
comedy ซึ่งบางทีเราเป็นนักแสดงใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น comedy อ่ะบางทีเราอาจจะไม่ get แล้วพี่ชาคริตก็คือช่วยแบบแบบเออจนทำให้เราเข้าใจแล้วก็ขอบคุณจริงๆที่ เออได้เล่นกับพี่ชาคริตมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าประสบการณ์ในครั้งนี้จะพัฒนาเราไปอีกอย่างเงี้ยฮะ
จะได้ดูประมาณช่วงไหนอะคะพี่?
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณอ่าต้นธันกลางธันวาต้นต้นธันวา
เร็ว ๆ นี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้อ่ะเดือนธันวาละกันเดือนธันวาละกัน
<laughs> เออ ก็แฟน ๆ ต้องอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งเนาะ
อดใจรอนิดนึงฮะใช่ครับ
มีอะไร เป้าหมายอะไรที่ยังอยากจะทำ อยากจะลอง
อยากจะ
ทดลองทำในชีวิตอีกไหมคะ?
เอ่อโอ้โหเป้าหมายเหรอ
ดูไกลไป
เป้าหมายเลยไกลจังเลยตอนนี้
ดูไกลไปให้ดูแบบ
เอาเอาเป็นว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วกันใช้อ่าทำทุกวันนี้ให้มันแบบโอเคที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนเรื่องอนาคตก็เดี๋ยวอ่ารอไว้ก่อนใช่ครับ
เออ รอไว้ อืมตอนนี้ก็คือลุยเรื่องงานไปให้เต็มที่
ใช่ใช่ใช่ครับ
สุดท้ายค่ะนอกจากมีครอบครัวแล้ว
ครับ
แฟน ๆ ที่ขาดไม่ได้เลย มีอะไรอยากบอกพวกเขาไหมคะ?
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมว่าเอาจริงๆมันอาจจะไม่มาถึงวันนี้ก็ได้นะวันที่ผมได้เรียนจบแล้วผมได้ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นชีวิตการงานอะไรเงี้ยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าสนับสนุนแล้วก็หวังว่าเอ่อเราจะเจอกันไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบ
อาอินเสิร์ตค่ะ